คนเอากระปันซับหัวเอื่อยจุบวมไปเมื่อเอื่อยจุดเกิดไข่ขึ้นเลยบาดไปเลยเอื่อยกับจุดปจังเอเสเหตกูจนว่าวอกติกีเอื่อยกับบ่เคยปบบ่เคยหนีจากขัวทุกแชมปได้เอื่อยกันยังสู่ชนโดยทุกวีทุกการเอื่อยบัว่าทุกแบบมันบ่ถือกันเอาขอไม่คัวเนี่ยเอื่อยชนมาไว้เนอะเยกระปั้นซับใช้สามสี่บาทเอื่อยกับล้มขาห้องน้องแผวเลยอสั่งว่าแท้อันนี้เนาะเอื่อยกับหอบเครื่องหอบของไป อบเครื่องคับของไปละพอได้หอดทางไห,หน้าเขาน่ากลไปตีเอื้อยเอื้อยมันเจ็บหมดนแล้วหัวนี่หันมันบุบมเ ه, <อ>หมือนแล้วนานี่ก็มันบาดหมดอก็เลยบอกเอื้อยนี่ปั้นปั้นรถถีไปกานองแพลก็เลยเอื้อยเนี่ยโทรหารถทีโทรหารถทีเมื่อบ้านเอื้อยได้ฮนะน่ะโด่ได้รถกบมาห้ามเอาเอื้อยอยู่ในบ้านนั สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีเบิร์ดสุขุสุขคนเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เนาะทางบัพมีก็มาอ่ะมาอัดคลิปเนาะพี่น้องเนาะส่งว่าตอนนี้ทางบัพมีก็ได้ติดต่อทางน้องแพลได้แล้วพี่น้องไอง้ทางบัพมีก็ได้โทรพูดคุยเนาะเอา็อยากถามพี่น้องไอง้ที่ไปที่มาอ่เพะว่าสาเหตุยังเนาะเอื้อแก้เพื่อนจังแยกทางกับพัวเพื่อนพี่น้องเอง้ย คือมีแต่เฮาเขามาหาไอร้อยพึ่นกวาว่าไอร้อยพื่นกักบ,บ,บ,บพื่นว่าว่าทางข่อยกับบเีวาอย่างไรเสียเมียว่าาแต่ว่าอภาษาบ้านเฮาว่ามึงบดีชื่อๆพื่นว่าเนาะแลวก็เมียกะตีพื่นว่าเนาะตีพื่นแลวก็ต่างคนกับต่างทำา้ายกันตีกันนะพี่น้องโดยและตอนนี้ทางบาวพามีกะสิได้โทรนะพี่น้องเนาะโทรให้เอฟซีพังนำกันว่าทีไปทีมา ที่เพิินแยกทางกันเพาะยังเพราะว่าภูใหญ่เพิินกระสอยเข้ามาแล้วเนาะเป็นยังเอื่อยเพิินต้นปลายสสเหตุแบบใดเนาะเอื่อยเพิินจังเมื่อพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยทางบ่วพมีกับ่ได้หู้พี่น้องเอ๋ยนอกจากแม่จอนว่าสุพังเนาะว่าพอน้องแพลวและก็แม่น้องแพลนี่พิษกันพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าเฮ้ากับโบหู่าเพิินที่ไปที่มาแนวใดเนาะอันนี้ก็บ่ได้เขาทางนั้นทางนี้เด้อพี่น้องบวพมีก็เป็นคนกลางเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ้าเป็น เป็นสะพานบุญให้เพิ่อนน้องพี่น้องเนาะเฮาก็อยากให้เพิ่นอยู่ดีกินดีครอบครัวเพิ่นเห็นน้องเพิ่นมีความสุขเฮาก็มีความสุขนําพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเห็นน้องแพลวเนาะเพิ่นได้แยกทางกับพ่อหรือกับแม่เพิ่นคนละบ่อนทั้งว่าพมีก่ะอ่าบ่ค่อยสบายใจปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาผู้ใหญ่เพิ่นสร้างให้ก็เพิ่นอยากให้น้องแพลวอยู่ดีกินดีเนาะเพราะว่าเพิ่นสงสารน้องแพลวพี่น้องเอ้ยโดยตอนนี้ทั้งว่าพมีก่ะสิโทรหาน้องแพลวก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้แมนเฟสบุ๊กเพิ่นเด้อเนาะพี่น้อง เป็นภาษาไทยพี่น้องเอ้ยน้องแพลวๆเนาะอันนี้สาวไลเป็นคนตั้งให้อันนี้บอพามีกะเห็นสาวไลเพิ่นเอาคลิปลงแล้วก็โทรหาสาวไลพี่น้องเอ้ยน้องได้อ่าโอได้ลงกับสาวไลพี่น้องเอ้ยเฮากะมื้อนี้กะมานั่งกับเอื้วลำพรคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อเนาะโดยโดยสบายดีเด้อโอ้เห็นอยู่บ่โดย, <laughs> โดย เขากับซีมาอันโทรหาเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ยทั้งเอ้ยเพื่อนกับเปิดกล้องเนาะเอ้ยเ,เปิดเลยเนาะอ่ะสบายดีพี่น้องโดยเมื่อนี้เขากับซโทรหาน้องแพ้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตอนนี้กับซโทรเปิดกล้องเลยแหละพี่น้องเงอ้ยทุ่มกร ติดอยู่บ่โดยเอื้อยสบายดีแก้วโดยไซคือบเห็นหนาเนาะเปิดกล้องบ่ได้เนาะโอ้เปิดกล้องบ่ได้บ่โฮ้ยแล้วได้สบายดีอยู่บ่เอื้อยโอ้ยตอนนี้ก็เอื่อยก็เจ็บหัวอยู่ โอ้โดยเจ้าอยู่กับไพ้ตอนนี้ใช้นองหล่าเฮาด้วยนองแพรเด้อยู่น้ำเอื่อยนี่แหละมันกระเบิงหน้าจออยู่นี่ค่ะโอ้โดยอีนางเปิดกล้องบ่เป็นบ่ละโมกควนลูกเปิดได้บ่เปิดกล้องเดี๋ยวแล้วเดียวแลงเลยโดยถามเพิ่นดูหาบางเถอเพิ่นเปิดได้ก็มีเด้ เราเอื้อยชิปวดกล่องมืงอก่อนโดยโดยเห็นอยู่บ่มันเปิดบ่ไ้มันเปิดบ่ไ้น้องเอ้ยโอ้เห็ดบบเป็นโดยอันเอื้อยอันคืออันเฮ้ามือนั่นเนาะเอื้อยเนาะมือเส้ามือว่านนี่บ่มือว่านี่เอื้อยเฮาอันมาหาเจ้าว่าสิมาพาไปตลาดนั่นแหละเนาะ อ่าได้ยินอยู่บ่อยแก้วโอ้สัญญาณขาดเดเป็นน้ําบอนเพิ่นยู่มบ่แม่นแม่นบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ยต้องรอถ่ายอีกหน่อยนึงเนาะแม่นโอ้ยสัญญาณหลุดพี่น้องเอ้ยเนาะเอาใหม่เอาใหม่กําลังสิได้เงินเพิ่นเบิดบ่หรือว่าจังไดเนาะ ช่งใส่เงินเพิ่นเบิดอยู่ไดฮัลโหลเอือยฮัลโหลได้ยินบ่น้องเออคือเมื่อวานนี้ทางบ่าวพามีบ่าวพามีว่า,า,าสิาพาไปตลาดเมื่อวานนี้เอือยก็พอดีอันได้ยินแม่จมอนอว่าพ่อน้องแพวกับนอ้อ,นอ,งอ,นองพ่อน้องแพวแล้วนกะ็แม่น้องแพวน่ะพิดกันพุ่นน่ะแม่นเอลีบอเนาะโดยแม่นี่น้องเอ้ย<อ>เอ้ยบ่ตูอันนี้แม่นเลีโดยโดย อ่อันนี้เขาก็อยากถามสา,หาเหตนะุเนอะเนาะเป็นพอ,อยัง้งจังหวะได้อนตบตีลงไม้ลงมือใส่กันเนะาะทาั้งทั้งทั้งเอื่อยนี่มันบอกคอยมีสัญญาณเด้อโอ้เจ้าได้ยินเทาอยู่เบาเอื่อยตอนนี้ตอนนี้เอื่อยก็บยุ่งหน้ายุ่งน้ำรองพี่โอ้เด้ได้ยินเทาอยู่บเบาเขาวอาตอนนี้นะได้ยินแต่ว่ายันแต่เสียงเอื่อยมันก็ขาดกันคืนหน้าทางน้องคุณน่ะว่ามาโลดเอื่อยได้ยินอยู่คือเขาก็อยากถามต้นตไปนอเอเืยมั มันเรื่องเอื่อยมันผิดมานี่บ่โดยแม่นแม่นเอื่อยเขาจะคู่ต้นปลายสาเหตุนะเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดคลิปอยู่เดอ้อเอื่อยเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องใน่เดอ้อสบายดีโดยเนาะพี่น้องเพิ่นกับเพื่อเปิดกล้องแววอเอืเ<ร>ยย่อยเล่มเามาแน่เอื่อยเนาะโดยแต่ว,ว่าขอพิษกันเนาะโดยลพัวไปาอาบน้ำไปหานน้ำแล้วเราไปลงกกะซอยน้องแดง ลูกตาซอยน้องแดงละกลัวละมหาเรื่องใช่ฮะว่าเขาในบอดีเกิดเป็นมือมาว่าว่ากับเอื่อยนี่ไม่ต่ว่าบอดีแต่ว่าเอื่อยเนี่ยมันหมดความอดทนแล้วโดทำผัวว่าวแท้หนาเลยเอื่อยในท่ามบะเนียนมันบอดีมงไดบ่ะบอดีมงไดคือจะาบ่าวาอกมาเอื่อยกับว่าแบบนี้เกิดเป็นมือมาไม่ต่ว่าว่าเมียละบอดีมันหมดความเมียในแล้วดี่ะตื่นเช้ามาแต่งผ้าเข้าผ้าหน้าให้ผัวกินโดยนม่เราอะ เลี้งาเข้าพาน้าไม่พวกรนพื่อพวกนอนเจ็ดแปดโมงก็บตื่นยำเบียดยำการเขาเขาบอกว่าพวกรอให้มีจะมีเกียรเนี่ยเขาขบขัวเขาใหไปทำเพื่อเขาอะให้ไ็ดเพื่อเขาพอแม่กับบมีแล้วให้ไปบอกว่าไปสอนเขาะถ้าเขาในบ่ทำเองกเห็ุเองโดยโดยตัวทำนี่แล้วว้าวว้าวกัเอือมืงกับตัวมึงน่บดีว่ะ ก็เลยเอื่อยกับล่ามมาใช่แล้วมันบอดีมังได้หวะกระทมึงบ่พอใจเป็นยังมึงเบาเบาฮาว่าจะใช้เอื่อยนี่คู่มือคู่มือนะฮาว่าจะใช้เมียในคู่มือคู่มือขนาดเล่นหลับเอื่อยแล้วมันเมื่อยความอดทนมันบอดีกันกันกันมาสมมุติว่าเมียนะบอดีแล้วเขาคอนนี้ก็เนื้อเขาอะมีจัเจาาเจ้าดีเจ้ายูโรดก็เลยลงมือลงตีนใช้กันเอื่อยกับแกงอนีรเก่งกดนำกดนามล้างถ้วยขนา โวดชราเงี้ยฮะแกงสไล่ใส่เพิ่นกับโบทึ่งกับโพลิเซลเค้นโดยก็เลยปวดแกงคือแกงแกงขึ้นใส่เอื้อยแกงขึ้นใส่เอื้อยแล้วมันถึอรังเซิงซีก็เลยปวดแล้วมันกัดแตกไปเลยโดยแตกกูเลยขึ้นไปห้าเหมืนเด็กขึ้นไปห้าไปห้าอยู่แต่ห้องพุ่นไปห้าอยู่แต่ห้องพวกเราก็เลยตีเอื้อยตีเอื้ยเอ้ยก็จนล้มคาห้องเลยโอ้เพิ่นเอายังตีเจ้าหอเอื้อย พอมีสัญญาณโดยฮัลโหลเอื่อยอเพิ่นเอายังน้อโดยเพิ่นเอายังน้อตีฮะเอื่อยเพิ่นเอากับปั่นชับหูเอื่อยจนบวมไปเมื่อเอื้อยจนเกิดไข่ขึ้นเลยอ้าวสั่งว่าแท้เนาะอันนี้น้าเอื่อยเนี่ยกระจนบาดไปเลยเอื่อยกระจนปวจังเนื้อสิเฮ็ด กูจนว่าว่าพี่กี้เอื้อยกับโบเคยป๊บ่เคยหนีจากครัวทุกแชมได้เอื้อยกันยังสูงจนโดยทุกวี่งทุกการเอื้อยบัว่าทุกแบบมันบ่ถือกันเอาขอบในครัวเนี่ยเอวยชนมาไว้เนาะเอวยโดยเอวยฮะโดยโดยตอนแรกเอวยหุบหุบของหุบเขื่องไปคัวกระยานเอาพัวกระยานเอาพัวกับไปตีเอื้อยอยู่กลางเดินผุดอีกครัวของเอื้อยนี่มันบ่เป็นตาเอาแล้วเอื้อยจนชักยา กูจนเป็นไปแนวอื่นเอื้อยจังอยู่บ่ได้เอิ่นเอากำปั้นนะสัตว์หัวเจ้าสิบ่อเอื้อยแม่แต่ว่าเฮ้ามันเป็นผู้หญิงก็เลยบ่แพลเพื่อนเป็นผู้ชายเอ้ยมันเหลือใจแล้วมันโอดก็โอ๊บ่ไว้แล้วจะบ้านลูกก็เอื้อยจนบ่เอาเครื่องกับจนเอื้อยบ่เอาเอื้อยเอาตัวเองหลอดไปก่อนมันถ้าเอื้อยในชีวุบยันเอื้อยี่ชิตายไปยผัวไปทำกับเอื้อยโอ้น้อซางว่าแท้เพิ่นเอากำปั้นสัตว์หัว กนวัวม <C> ันบมเลยหวยั้นท้ีเอากระตีตีพวนเขาก็เอาพับมือตบหน้าเพื่อนเพิ่นก็เลยว่าเพื่อนรู้ใช่เอ้อยเนี่ยเอ้ยก็เลยตีให้ย้ำออกจากชีวิตเอ้ยนี่นะโแต่ว่าพิษกันบดได้กับมือมีถ้อยมแต่สูชนน่ะนะรู้ใช่รู้ใช่ลวเอื้อละย่าลวเอื้อละตีให้พวนออกไปพวนไปตีเอื้อยแบบนี้ตีกระปั้นซับใช้สามสี่บาทเอ้ยกับล้มขาห้องน้องแพลเลยอสร่างว่าแท้อันนี้เนาะเอ้ยกับหอบเครื่องหอบคองไป ออกเครื่องของไปละพอได้หอดทางให้นาเขาน่ากาไปตีเอ้ยสามสี่บาทอีกเอ้ยก็จนผูจัดกปเจนเกือบจนขาดเอ้ยกระโบมีเกือบเอ้ยกระไปเลยที่ว่าเลาว่าอันไปน้าเอื้ยฮะนะเอื้ยที่เราบอกว่าเราไปน้าเอ้ยเดี๋ยวเราไปเอาเครื่องของนะที่เอื้ยแบบปะเอื้ยบอกเอาเมือน้าฮะนะโดยจนจนเครื่องนั้นเอ้ยอันเอ้ยเมือหอดบ้านแล้ว ไปลัดรถอยู่หนทางแล้วเนาะเวลารถอยู่นทางแบบนี้แหละเนาะทางทั่วของเอื้อยนี่แหละนำมานำมาแล้วบบานี้แหละเอื้อยก็เลยคิดตัวแบบเอื้อยนี่ทิดไปชุบชลาไปซักย่าเอื้อยมันเจ็บหมดแล้วหัวนี่หันมันบูมหมดแล้วหน้านี่ก็มันบาดหมือก็เลยบ่าเอื้อยนี่ปั้นปั้นรถถีไปกาน้องแพลก็เลยเอื้อยเนี่ยโทรหารถทีโทรหารถที่เมื่อบ้านเอื้อยได้ฮะนะเไล้รถกบมาห้ามเอาเอื้อยอยู่ในบ้านนนยางนะรถ คารถกับพรีเซนชั่มสิบพันหมื่นนี่ค่ะเนาะสร้างว่าแท้อันนี้แม่หัวจนบวมหนากระบาดเปิดบ่เอ้โดยหนาเอ้กระบาดเบิดแต่ว่ามันเปิดกล้องบ่ได้ก็ถ้ามันเปิดกล้องได้เอ้ก็สิเปิดให้น้องเบิ่งแต่ว่าน้องแพลวกับมันบ่อยากเมื่อดอกน้าแม่หันแต่ว่าแม่คุ้มให้เมื่อแต่ว่าลูกมันเป็นคนผู้ยังเด้โดยแม่โดยว่าเหตุผลของพ่อขคงไม่มันแบบใด ทุกมื้อทุกวันแต่เอฟซีน้องในบุเขามาเอื้อยอดชนหันจนโมวายจนเถื่องปัจจุบันนี้เอื้อยจังพุบของเครื่องไปพาบบได้เครื่องอวยกระหูหลูกไปเอื้อยมนเหื่อใจแล้วน้องเอื้อยฟังเสียงคอเอื้อยมันจนบุคือเก่าเอื้อยยังเจ็บหัวอ่อนอ่อนอยเด็ดอยู่ในนี้ฮะโดยเอื้อยโอ้นาะเฮาก็ไดหูนาะพี่น้องเรื่องราวก็คือเอื้อยเิ่นก็เล่าความจริงมาเบิดเนาะเอื้อยเนาะ านมากับเ<อ>งินเพื่อนหามาตะกี้กับเมดแล้วกับ like โบเป็นเมด่ไรมาเมด่ทิงที่เอวยเอาลูกอยู่บ้านเพื่อนเก็บนําบ้านนําเมืองเอวยกซียเพื่อนเก็บเล็กเก็บน้อยกับกับพ่อวานี่ชีชิบห้าชิบเซนขึ้นไปเพื่อนเก็บเอวยกเซียเสียสย้อนอย่างเอวยกลาใช้อยู่นําบ้านนําเมืองด้วยนมาคิกเป็นนัวเจ้าเด้ ขนมลูกขนมเต่าเจ้าเด้ให้เออยคิดเนี่ยไดที่ทำเนี่ยไรให้มันคืนมากคือเก้ามันเสียแล้วมันกะโบคืนน้องเอ้ยเอ้ยกันจุดพูปัญญัติจากในสิวาพัวเว้ามากกับเมนเมด่อกาบตีนกับกาบแล้วกาบตีนผัวพัวยังโบยอมือให้ห้ามาให้เฮาโลดเงินตอนตัวคอยห้ามาห้ามดทุกชิ้นทุกอย่างชุกเช่นทางคอยห้ามาให้เจ้าว่ะแต่บางเงินตัวนั้นนั่นพัวห้ามาให้คอยเอาคือสิบอกน้องตรงๆเด้อโดย เง hand, <cient yal> ิน <Okay>. ท so <t ot kit subtitles> ี่พัวมาหามาตอนนั้นเนาะโดยน้องทางน้องทางเอื่อยเนี่ยโทรมาทางแบบญาติทางพี่น้องทางเอื่อยเนี่ยมันเจ็บมันโชกแต่ว่าเอื่อยแต่ยังโบได้เหตุเหตุของโดยลูกพัวยังบบตกโบแต่งเขาละเจ็บโชก์ละเขาชิตายละเขาให้เฮ็ดหตุเหตุของแบบนี้ละผมมีเงินกับยามีมือตัวหนึ่งกับยามีเงินห้าหกแสนกับยาว่ะดเลยเอื่อยนี่ยละโทรหาพัวเนี่ยเนี่ยละเขาให้เหตุเหตุของเหดุของเฮาในเอ้ยว่ะจะมีเงินบ่ว่ะ ก็เลยพัวละโอนเงินมาให้เอื้อยนี่แหละล้านเท่ายล้านเอ็ดบอกเท่ายเอื้อยกับพี่โอ๊เมื่อให้ทางพี่น้องทางนี้โอ้โฮเซนโฮเซนห้ไอเฮ็ดฮีดฮานาโดไอ้ของเอื้อยเนี่ยกับพัวฮะแต่บ่กพัวผู้นี้ยังบริตกบริเตงเอื้อยนี่เล่นไปน้ำชื่อเสือนะอ้โเนี่ยทนของมันเนี่ยมาเร่พัวละลำนี่ลำไรไล่แต่เงินหามาเงินละโบแม่นว่าชีห้ามาเลยสิบูเชยยัง เขาเป็นมีลูกเขาเป็นมีทองแม่แล้วบ้านตัวเองมีม <man. S 2> แต่ของซื้อของเลขกแม่ของขอพีพีมันบ่ได้น้องเอ้ยแม่แม <Man, man, S 2> มาคิดใค่พว,วาวมามันเจ็บใจเอือยเมืดว่าเอือยในใช้เงินใช้คำบูมีเหตุมีผลยังว่าเอืเ้อยนี่ชิบไปให้คู้นันชิบไปให้ผู้นี้อชิบไปชาบ,บานอยู่ใช้กระป๋ายรถนั่ท้าลูกพวผู้เชื่อเอือยเอืเ่อยใเป็นคนชัดซื้อความอดทนอยู่ในพวในมัดจากปีแล้วตั้งเก่าปีแล้ว จนมาได้ชมนี้เอฟซีจนมาช่วยเรือนอกอเอ้ยนองเลยนอกเอ้ยเนาะแม่คู่มือเอือยในเช็ดน้ำตาเวลาเอฟซีมาน้ำตาเอืเ่อยแหงเวลาเอฟซีเมื่อน้ำตาเอื่อยไหล<อ>เอือยในคิดชุ่มา่ชีวิตเอืยอยก็เลยเอือยเอื่อยในขอทอนตัวจากผัว โดยเอื à, ่อยว่าอ่าน้องสิทามก้าวว่าชีวิตบ่เอื่อยบันนี้วิทย์ขันหักขันเอื่อยในได้ลูกพองเอื่อยอือแต่คือน้องสองคนที่อยู่น้ำพอเดียนี้ค่ะบอแเมนยันเอื่อยในโบได้ลูกน้ำพวนเอื่อยเมื่อนี่ก็พผวโให้ลูกพันยากไว้ถ้าอยากได้ลูกเปนแม่เขาบัดโบมาเวลาไล่เอื่อยนี่นี่นี่โลดอีกห่ามึง ด่าเอื hmm. <M> ưng, uh ่อยเนี ưng, ่ยอ <Do i. S 2> ีที đi, ่แ ch ม่มึงโดยมึงอยู่ไปเห็นยังทุกมือทุกวันโดยเฮ้าว่าอยู่เพื่อยังอยู่อยู่นอนพวนอยู่เพื่อเฮ้าทุกโดยโดยคิดว่าลูกพัวในชี้ช่างชี้ชากบเพาหนะปุ๊บได้เหินมาแบบนี้เฮ็ดกบเพาแบบนี้น่ะเอื้อยก็เลยชนบ่ไหวโดยทุกวิ่งทุกงานเอื้อยก็บอกว่าทุกใจนี่บ่ได้น้องเอ้ย ลำบากกินท่าเอื่อยโบนีนะเนี่ยเอื่อยนี่ฉีตายโดยโอ้อันนี้แกสาเหตุมือพิษกัน้นมือนั่นแหละอันเจ้ากระพาะพนลุกก้าสิบอเอื่อยเจ้าไปลนรุกกาซอยน้อง,ดงแดงบอกโอ้แม่นเอื่อยละปุกแบบนี้น้องพังเอือ่อยฉันโดยนอนเห็บช้างว่านอนเอาบ้านเอาเมืองว่เพราะไอ้บ้านไอ้เมืองเ่าตื่นเช้ามา,าลายุยอะไรคนไปหาเหตุหหการณ์โตเราตื่นเช้ามานอนกองกูดจอดอยู่ว่ะให้ไพ่ทำหายีฮากินให้เจ้าว่ะ คอยพูดเป็นเมียเลคอยก็สูบาไว้แล้วว่าเบาเบาเนี่ยนี้นนองเลยโดยโดยก็เลยวอกว่าเมียเรบอดีอืมก็เลยเมียเราทามันบอดีบงใดให้เจ้าว่าอองมาลดใส่่อยถ้าคอยพอใจอยู่คอยอยู่ว่ะก็ถ้าคอยบ่พอใจอยู่ล้วคอยไปเอ้ยคอยกับเบาเนี่ยนี้โดยนี่ไปใส่ว่าเ้าเขาใจชีนี้ไปใส่ กียน้องมึงนี่ใช้สิชับเจ้าฮบปะฮามาก็สิเล่นฮะเอวยหาน้องเฮาก่อนห่าวเขาบ่ปลาดอกเตมาเขายังเก็บมาเลี้ยงว่าเดี๋ยวนี้นะแม่นแมนเออเนาะน้องเอ้ยผ่านมาเงินหามาไล่มาเบิดอู่มึงผิดบ่ได้ไล่มาผิดบ่ได้เว้ามาคือบ่ตายจะเถืยงเงินมันหามาด้วยเนี่ยเตอเอวยันมันลำบากใจที่สุดเลยโดย อเขาก็เปิดกล่องให้บบได้เนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็ทั้งว่าทั้งไห้เนาะอว่เอาบได้น้องเอลยซ้ำเบิดบ่เอื้อยหน้าตาเจ้าหัวเจ้ากระบวมเบิดบ่มันมันโหเบิดนี่แถวหัวนี่มันโนหมนเลยเพิ่นตีเพิ่นบ่ได้ตีมันเอื้อเพิ่นตีงอนตีหัวชุดก่อนเพิ่นกับเพิ่นตีเขากับฉุบวมเบิดจนโหนมืดหน้าบอกนะาปากบัดชุดไทยว่าบอกคอยบ่ได้ตีไม่ตีมึงเฮ็ดมึงเองกูบ่ได้เฮ็ดมึง ว่ามึงกูไดมึงทำมึงเองไม่ใช่เหตุกับมึงโอ้ยเอวยเนาะเอากระหูแล้วบันที้ต้นปลายสาเหตุเนาะแม่โดยเอวยกอ้ำน้องตะกี้คิดมาพูดในเจตนานี้กับเอวยบันทึกซื้อรถมาเนาะซื้อรถมาเมียบอกว่าเจ้าะิ่ากได้เทียงรถเลยคือเจ้าบอกเขาตารางผิดหัวไผ่มันอยากตากก็ตากเลยตากรถมันบปเปื่อยคือปูน มันก็ตามใจใจอืกเลยเนาะก็ยยอนยังอีห่างก็ยัางของเขาวันไหนเอาพอชำนีแล้วโดยดยชมเฮาบ่มีเพายังกับพีด่ายังกับพิดชุดก่อนทุนตีไอ้กึ่งเขาไอ้น้องเพลตีตีตีก็บตัวงอนวันนี้แล้วแต่ว่าเอื้อยเนี่ยบุคเฮว่าใช่เอฟซีเอื้อยซีว่าเอื้อยซีอรื่อยไปแต่ตอนนี้โดยเอื้อยเอื้อยมันชนบ่ไวเอื่อยบอกน้องอยู่ เอ่ยจนอีญ่าเอยจนบ่เอาโดยโดยตีลูกเอยยังฟ้าอ๋ออันถ้าเอ่ยบวลูกเป็เอ่ยี่ม oh. ันที ah, okay. oh. mm ่ขาเอยนี่ถ่าว่าอันเจ้าได้ลูกสองคนที่อยู่น้ำลาวแลละเจ้าสมุนว่าเจ้าเอามาได้ลโอ้ม่มนแต่ว่าอยู่น้ำกันกบมันบ่มียังเกิดขึ้นนั่นน่ะคนผูกเก่านั่นตอนนั้นเอ่ยเมื่อตอนนั้นกะเอ่ยในจุดบับไม้ใส่ถูดหมู่ตัวนึงกับเงินล้านนึงผูกแขนเอ่ยก็ย้อนตีเบนียแหละ ยอมมือยอมตีนยอมลุงยอมตายอมลูกยอมเมียยอมเปลี่ยนยอมแปลงแล้วคุชิเบเฮดอีกเลยแกกัวเก่าโอ้ยเนาะเอ้ยเนาะจังได้กับสู้ๆเด้อเนาะเอาก็เป็นกำลังใจให้อ่าโดยบอกน้องแพลวใน่เด้อว่าโดยมาล้มน้ำอายด้วยลูกว่าไอพามีคิดฮอดแล้วก็เอฟซีทุกๆคนเด้อเพื่อเป็นห่วงเด้อ โดยเพื่อนตอนนี้เฮากำลถ่ายคลิปอยู่เพื่อนกำลฟังน้ากันโดยสบายดีล่ะสบายดีนะสบายดีสบายดีจื่อไอพัมีอยู่บว่าแร่มนี้น้องเอ้ยโอ้หัวเราะน้ำเลยน้องเอ้ยโอ้กินหอดไอพัมีอยูโบโดยที โดยเมื่อเช้านี่เขาก็ไปเยี่ยมมาแหละเอื้ยเห็นแต่น้องติมมาแหละงอนงอดกันแงดอยู่โดยเอื้ยกระโนอนก็บโบลับขี้นอดลูกโดยแต่ว่ามันเอาไปบ่อไรน้องเอ้ยโดยเขาก็สงสารเอื้ยเน้องสงสารน้องแพลวแน่แหละก็สงสารลูกๆเจ้ามาแหละโดยจักรีวานเอ้ยกระเจ็บมัดกระตนกระโตเลยพนตีเนาะจักตีพี่ช่างแล้วจักตีหัวจักตีกระโตแล้วกระปั่น้นหาวห่าวจากคนกระปบพคนกระเล่นนี่ไปเทียงน้องแดงถู ปุ๊เออตีเทื่อนึงก็แล่นนี่ไปเทียงน้องแดงตีรอบที่ช่องก็แล่นไปเทียงไปหนาน้องแดงจนบ่จักได้สิเว้าเจ้าเป็นผู้หญิงเจ้าสิไปชู่เพิ่นชู่ก็บ่แพ้น้องเอ้ยแต่ว่าเอ้ยตีเพิ่นน่ะได้ตีเพิ่นน่ะตีบานึงไมเรียมาแล้วเอ้ยกสิตีเอ้ยกจนบ่มีจนว่าลงมือลงตีเอาไม้น่ะากันอเพิ่นนี่จักเพิ่นเจ็บจัเพิ่นบ่เจ็บเอ้ยก็บ่ฮู้จักถยังแต่ว่าแห้งเอ้ยก็มันก็บ่ถงเพิ่นน่น่ะโดย แต่เพื่อนนี่เอากำปั้นสัตว์หัวเจ้าเนาะเอ้ยเนาะโดยมี่แต่กำปั้นชับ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 เลยกันนี้แลนนี้แต่ว่าเมื่อบ้านเมื่อเมืองเห็นหันโดยเขาเมย์น้องแดงก็เห็นโดยพวกไปง่อยงองย่อยงัวเขาก็เห็นแต่ว่าเอ่ยก็ให้รับมาแล้วบอลทันค่ะเลือใจเด้มันเจ็บพร้อมโดยโดยเอ้ยก็ห้องว่าบ้านเมืองเอ้ย่อยเขาเนี่ยเลยกะว่าเนาเี้แล้ว โดยโดยโอ้ยเอ้ยเนาะจังไรก็สู่ๆเด้อเออแก้วเอ้ยแล้วก็ไอ้เมื่อคืนอดยน้งไอ้น้งเจ็บพัวโดยเฮาก็เป็นกำลังใจให้เอ้ยเนาะมียังกระทู่ฮาเฮาเด้อเรื่องเด้อโดยอันคือเอ้ยนี่คือคิดคักแล้วเนาะเอ้ยเนาะคือสีบัมาเนาะมาบัมากระย่างผู้เอผยยัางชีหาผู้ใหญ่เพื่อนสีมาเอาลูกน้อยฮั่น โดยโดยต่ว่างบของเอื่อยในมันยังบ่มีขนะเงินคำในแหละเพื่อมันยังกับมันจ้าง่น่ะมันสีไปต่อตเฮามันช่วงที่โบได้่น่ะลูก่น่ะต้องในหาผู้ใหญ่ต้องในหาในบ่อในบ้านขน่ะแมนแมนเฮากับตรงเห็ุถือตามิดตุตามคลองเอื่อยเนาะแมนแม่ิะถ้าคือเอื้อยเนี่ยเอื้อยที่บ่ก้าอยู่น้ำมันแล้วโดยมันทำลายชีวิตเอื้อยมันรุนแรงแล้วโดยโดย อาจังใดกันเนาะเฮาก็ได้หูต้นไปใสาเหตุแล้วเนาะเอื้ยเนาะเฮาก็เป็นกำลังใจให้เอื่อยเด้อแล้วก็บอกอีหล่าแน่ว่ไอ้พมีคิดฮอดแล้วก็เอฟซีผู้เพันซอยเขามาเพันก็คิดฮอดเอ้ยเอ้ยเนาะจังใดจังใดมียังกระทู่หาเฮาก็ได้เด้อเอื้ยเด้อโดยโดยโดยสำหรับทริปนี้เฮาก็ได้หูแล้วเนาะเอื้ยเนาะที่ไปที่มาแนวใดเนาะ อ่ะฝากสบายดีอ <driving S 2> <d> ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องของคุณเลยโดยสบายดีเอ้ยโดยสบายดีจะไปดีเนาะดีได้โดยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าซุ้มเฮาก็ได้ได้โอ้ได้ลมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นกับบุเป็นเปิดกล้องเนาะสาเหตุที่เพิ่นได้เลิกลากับผัวเพิ่นหรือว่าเพิ่นเมื่อบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทางแม่น้องแพลวเนาะเพิ่นกับไปลูกกะซอยน้องแดงเนาะเอือพรเนาะ และเพิ helm, อ่อนมาปุ anything, order, ้บผัวเพิ่อนเพิ่นมาพุ๊บผัวเพื่อนพี่น้องเอ้าะวเพื่อนนอนยังไ่ทันตื่นเนาะาะวมือนั่นกับแปดโมงเก้าโมงแล้วแต่ว่าเพื่อนก็ยังุ่ทันตื่นพี่น้องเอ้าะวพุ๊บก่อยังาะว่ายังให้ผัวอันเห็ดเวียกเห็ดงานซอยเนาะแต่ผัวผัดให้พี่น้องเอ้ให้เลยก็ว่าเมียนามโบดี้เพิ่นว่าเนาะเมียบบดี้เลยก็เมียก็เลยให้ราะว่าโน่นนี้กับโดี้บนได้เนาะแต่กับแกงอ่า ปุกซอนไรใส่พี่น <gue> ้องเอ้ยเนาะเมียก็ได้แกงกับปุกซนไรใส่พี่น้องเอ้ยแล้วก็พอดีผัวก็อยากคายจังเอื้อยเพิ่นคือเฮาได้ฟังแห่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นน่ะเอากําปั้นน่ะซับผัวอันแม่น้องแพวเนาะอันนี้เฮาก็เล่าตามเพิ่นเว้ามาพี่น้องเอ้ยวเพิ่นน่ะบวมเบิดเพิ่นเว้าแล้วก็ตอนนี้เพิ่นยังเจ็บหัวอยู่บวมแล้วก็หน้ากบาดเบิดเนาะโดยโดยจังได๋เฮาก็ได้ฮู้เนาะ เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาเนาะอันนี้เฮาก็บ่ได้พร้อมพุ่นเพียงพี่เด้อพี่น้องเฮาเป็นคนกลางเนาะเอ้ยเนาะโดยเฮากะทางใดเฮากะอันเข้าข้างเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาก็เป็นกําลังใจให้เพิ่นเนาะแต่ที่เฮาสงสารเฮาก็สงสารน้องๆเนาะพี่น้องเนาะอาจังไดคลิปนี้พี่น้อง้เฮากมาโทโอมาลมให้ FC ได้ฟังเนาะเอ้ยเนาะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ขามโฆษณาเนาะจังไดเฮาก สิมาเยี่ยมมายามนองแพ้วคือเก่าพี่น้องเลยเนาะเขากับพังไปนํากันว่าต่อไปสิเป็นยังไงแต่ว่าเอื่อยเพิ่นเพิ่นกระตัดขาดแล้วพี่น้องเพิ่นว่าคือบมาเนาะถ่าวาบบได้ลูกสองคนเนี่ยคือเพิ่นเลิกก็เลิกได้เพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นยังเป็นห่วงลูกน้อยเพิ่นสองคนอยู่น้ำพูว่าเพิ่นว่าเนาะถ้าว่าเพิ่นเอาลูกเมื่อได้เพิ่นกับสิตัดขาดเพิ่นว่าเพิ่นกับทางเบาทางไห้เนาะ่มเม่พี่น้องเนาะอาจจะได้คลิปนี้สุ่มเฮากลาไปแล้วผมเม่พี่น้องเลยเนาะสบายดี